ว่าจะลดความอ้วนเหมือนกันลดสักสองโล
ได้ชิมแล้ว
มันพาลูกไปเล่น สวนสนุกเลย
ลดสักสองสามโลอะลดได้ก็
เดี๋ยวพี่พาไปเล่นไหน
โอ้เดี๋ยวพาไปได้ใหม่วันนี้แหละนะ เดี๋ยวตอนเช้า
น่าจะได้ไม่บวม
บายบาย
เขาชอบอ่ะ
ไม่เยอะมากเลยเหรอ
อยากดูอ่ะ
สุดยอดมากพี่ชาย
ขอบตาดำมาเน็ตอะ
ตอนตอนที่มัน
ดำแบบเห็นดิ
ก็มานอนดึกอ่ะ
มันเป็น
ทำไมนอนเร็วเองอะ
มันมีช่วงนี้แบบ In My Life โคตรเท่เลยแบบ
โอ๊ย
เท่มาก
เนี่ยเอ้ยอยากเห็นอ่ะ
เอาตาแบบดำๆแบบมันเท่อะ
ว้าวอ่ะเนาะ
ไอ้ยะ
โอเค
มันเท่แบบมันเท่
อ๋อไอ้ไอ้มาร์คตามหมดแล้วใช่ไหม
โคตรอะพี่ชาย
นะ แล้วมันมีตอนแบบที่พูดพูด
ยา
สิวเซียนโอ้ยอยากได้สิวเซียนใหม่อ่ะ
ในบ้านนี้ไหม
เออเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวไปสั่งพี่อ้วน
เหมือนที่บัมเบย์มีอ่ะ ที่แบบเป็นพูดแบบผมจะอย่างนี้อย่างนี้อะไรนะ
ยาแป้สิวยังไม่ได้เลยอ่ะคือมีคนฝากมาให้ไม่ได้ไปยาแป้สิวเลย
อ๋อ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
ผมหน้า
ไม่ได้พูด
สะใจไหม
สะสมไว้เป็นแรมปีอะถึงออกมาขนาดนั้น
หืม
ตอนกำลังเป็นเพลง
อยากให้พ่อซื้อของมาให้แต่ไม่รู้จะสั่งอะไร
ดู ทำทาน
ตอนนี้พ่ออยู่กรุงเทพอยู่ไหม
พี่สั่งอะไรแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะอยู่เลยพี่ว่า
พี่สาวกับพี่ชายหนูอยู่
ชอบมาก
ในสั่ง
โอ้อยากเห็น
ในพี่ในสั่งของในเน็ตน่ะ
ตลกอะ
แล้วของยังไม่มาแล้วพ่ออุตส่าห์มาวันพ่อต้องวิ่งมาอีกแน่ๆเลยจากขอนแก่นเนี่ย
เอามาให้เหรอ
โอ้ต้องออกมาให้อีก